ค่ะข้าวผัดสับปะรดของเจ๊วันนี้คือ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะพบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย Papapha ใกล้จะสามสิบหรือยังทำอาทิตย์ละหนึ่งคลิปก็เลยช้าหน่อยเนาะถ้าปกติเราจะทำวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพยายามจะทำให้รัวๆกว่านี้นะคะช่วงนี้ออกสินค้าใหม่เยอะมากนั่งทำออเดอร์แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะขอบคุณนะคะทุกคนมากๆเลยนะคะที่อุดหนุน support Papapha เป็นอย่างดีนะคะถ้ายังไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะวันนี้เป็นของน้องรายและสุดเลยนั้นตามดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่มาวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ค่ะชื่อสูตรว่าข้าวผัดสับปะรดหนูชื่อซีบีค่ะ ไปดูอุปกรณ์ค่ะก้าวน้ำขุ่นค่ะน้ำใสสีเหลืองสีเขียวสีส้มค่ะกล้วยแล้วก็ไม้พายนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้ไม้พายแล้วค่ะใช้ช้อนถนัดกว่าเยอะเลยหิมะเทียมค่ะน้ำยาทำสไลม์ของพี่ปา ก่อนมีแค่นี้ยังไงเราไปลงมาทำกันเลยนี่เหมือนจะทำหลายสีนะคะเดี๋ยวพี่พาลีลีให้เร็วๆแล้วกันนะคะใส่กาวน้ำขุ่นลงไปตามใจฉันพี่พาใส่ประมาณแค่นี้พอใส่กาวน้ำใสลงไปหนึ่งสองสามประมาณสามช้อนเล็กๆเนี่ยนะ ก็ใส่น้ำยา Papapha ลงไปจนจับตัวเป็นก้อนอันนี้คือสีขาวก้อนและหนึ่งหนึ่ง ถ้าได้ได้แล้วทุกคนสีขาวน่าเล่นมากนุ่มฟินสุดๆเลยนะคะน้องบอกว่าให้แยกไว้นะเดี๋ยว Papapha หากระปุกก่อนอ่ะกระปุก Papapha นี่แหละใส่ไปค่ะเราจะทำตัวของแครอทเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เยอะทุกคนใส่อย่างละช้อนพอ กาวขุ่นกับกาวใส ถ้าเราใส่แต่กาวใสนะคะน้องจะไม่ยอมขุ่นค่ะ อ่ะคนใส่สีส้มลงไปทุกคน แครอทผมเอาแครอทมาฝาก ว้าว สวย ก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยนะไม่ต้องเยอะ เราทำแครอทกับผักเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาทำตัวสับปะรดกันบ้างค่ะน้องบอกว่าให้ใส่ผงหิมะลงไปและใส่น้ำแปลกมากเลยอะผงหิมะทิ้งไว้นานๆอะรู้สึกมัน มันบอกไม่ถูกอะเนี่ยมันเป็นก้อนๆบอกไม่ถูกมันมันจะไม่อมน้ำแล้วอะ <laughs> นานเกินหรือเปล่าหรือยังไง ใส่น้ำลงไป ดูนะ สมมุติเวลาเราเทหรือมันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ทันสังเกตอะ โอเคใช่มันก็เป็นแบบนี้แหละถูกแล้ว <laughs> ไม่ให้เขาจับตัวเป็นก้อนดีให้เขาหมาดหมาด ไปกาวน้องบอกว่าทำเหมือนกันก็เท่ากับ ใส่กาวขุ่นกับกาวใสลงไปค่ะ ใช้ปริมาณเท่าๆกัน โอ้แล้วก็ใส่สีเหลืองลงไปค่ะสองหยด ค่ะทุกคนเราเริ่มจัดจานนะใส่ข้าวลงไปก่อนค่ะนี่เริ่มจากใส่ข้าวค่ะเจ๊พา ใส่ข้าวเสร็จก็มีการฉีกนะคะฉีกแครอทลงไป แล้วก็ค่อยฉีกผักอุ้ยเหมือนจริงอะแกเหมือนมาก เหมือนสุดๆไม่ต้องฉีกสวยมากนะคะฉีกแบบอ่าให้มันกระจายกระจายหน่อย เหมือนข้าวผัดดีอะ จริงๆอ่ะถ้าให้เหมือนเลยนะตรงข้าวเนี่ยอาจจะต้องใส่โฟมผักลงไปเราไม่ต้องใส่หมดนะทุกคนใส่แค่ให้มันคลืองั้นแหละอุ้ยเหมือนพอใส่ผักแล้วใช่เลย ผักผักอะไรคะทุกคนกินไหมต้นหอม คนกินต้นหอมไหมคะ นี่ต้นหอมเล็กใหญ่ประปรุงกันไปแล้วนะคะที่เด็ดของเราก็คือการนำสับปะรดมาใส่ข้างๆค่ะ มองดูเป็นสับปะรดไหมคะไม่เป็นสับปะรด เป็นสับปะรดค่ะทุกคนดูซะก่อนเสร็จแล้วค่ะข้าวผัดสับปะรดไหนขอลองชิมหน่อยสิอือหือ ยืดมากค่ะข้าวผัดสับปะรดของเจ๊วันนี้คือ perfect มากๆค่ะเด็กๆทุกคน อ่ะใครไม่กินต้นหอมก็ต้องกินนะคะคำเดียวกันอ้อมว้าว อ่ะอ้ำ perfect ดีงามพระรามสิบแปดมากมายแกชอบมากถึงมากที่สุดให้สิบเอ็ดคะแนนได้ไหมในฐานะอะไรก็ได้ โอ้ยดีอ่ะคือ texture เนื้อคือดีมากเพราะว่าตัวข้าวเนี่ยมีน้ำอยู่ด้วยไงแล้วก็ตัวแบบแต่ละอย่างก็คือสีออกมาแบบ fruity มากๆชอบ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  พี่พาให้สิบคะแนนเต็มค่ะ เยี่ยมมากๆไกล่กรองไกล่กรองทุกคนเราไปดูกันบ้างว่าวันนี้น้องถามอะไรป้าพากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า ให้ดูเนื้อคือจุ๋มจิ๋มมากแกคือเล็กๆอ่ะ เล็กๆอ่ะแต่ว่าได้สิบเต็มอ่ะเนี่ยความคิดสร้างสรรค์นะทุกคนมันจะฉีกออกไปจากที่เราเคยดูนึกออกไหมสตรอเบอรี่องุ่นอะไรเงี้ยคือข้าวผัดสับปะรดแล้วมีอยู่จริง ดีนะไม่เอาลูกสับปะรดมาทางนั้น โอเคคำถามแรกน้องถามว่าอะไรคำถามแรกถามว่าทำไมพี่พาถึงชื่อพาคะจริงๆแล้วปอพาชื่อเมื่อก่อนเนาะชื่อสิรินภานะคะแปลว่าท้องฟ้าอะไรประมาณนี้เราก็โตขึ้นมาแม่ก็เหมือนไปดูหมอดูอ่ะเคยไหมเคยไหมแต่ว่าตอนนี้เป็นคริสเตียนแล้วนะก็ไม่ได้แบบเชื่ออะไรแบบนั้นเนาะไปดูหมอดูเขาเปลี่ยนชื่อให้ก็เลยชื่อว่าพาเนาะพาในความหมายคือนภาใช่ไหมนภาก็แปลว่าท้องฟ้าได้แต่ว่าพาเนี่ยมันก็เป็นพอพานพาไปไหนก็ไปไหมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> นะเพราะชื่อพามาจากสิรินภานะคะคำถามที่สองพี่พาอายุเท่าไหร่ปีนี้เพิ่งผ่านไปวันที่หนึ่งพฤษภาพี่พาอายุครบ สามสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ <laughs> คำถามสุดท้าย ชื่อจริงนามสกุลจริงของพี่พาชื่ออะไรครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงของพี่พาก็ชื่อว่าพัฒการนะคะ แปลว่าน่ารักค่ะ นามสกุลคำกองค่ะ เป็นนามสกุลคุณแม่นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วลืมไปว่าเรามี สีส้มแก เรามีแครอทมาฝากกับผักผักผัก นี่มีแครอทกับผักมาฝาก เราก็ดึงยืดได้อีกอู้ สวยอ่ะ อันนี้สวยมากเลย แบบนึกถึงอะไรไปไม่ได้นอกจากสับปะรด อยากกินน้ำสับปะรดปั่น บอกไม่ถูก อยากกินเฉยเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วย ปีนี้เราจะมาเอาหนึ่งล้าน subscriber กันนะคะ แล้ว Papapha จะมาแจกสกุชชี่อะไรหรือจะมาแจกอะไรรอติดตามให้ดีค่ะ sub กันไว้เยอะๆนะคะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ